ครับ งูพี่น้อง นี่ครับ อุ้ย งูพี่น้อง งู นี่ครับ ไปเลยครับ นี่ครับ ของแท้ครับพี่น้อง นี่ เฮ้ย นี่ครับ ของแท้ครับพี่น้อง เฮ้ย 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 นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ครับ โอ้ นี่ครับ ขึ้นต้นไม้นะครับ ขึ้นต้นไม้นะครับ นี่ครับ <coughs> ขึ้นต้นไม้แล้วครับ ไปแล้ว เมื่อยพี่น้อง เมื่อย ไปเลยครับ โอ้ ไปเลยครับ โอ้ครับ มันหนีตายแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ คุณครับ ไปแล้ว ตรงนี้ตรงหมาเด้อ คุณครับ ไปแล้วครับ พุ่น พุ่น พุ่นครับ ขึ้นกกไม้ไปแล้วครับ งูสิงดงนะครับเนาะ เออ อันนั้นแต่ก่อนเรียบร้อยเลยครับเนาะ อันนั้นแต่ก่อนเรียบร้อยครับ มื้อนี้บ่เอาแล้วครับ โตให้มาเด้อ พุ่นครับ ขึ้นเทิงๆ เนาะ พุ่นครับพี่น้อง คลิปตัดตอนเลยพี่น้อง เมื่อย โอ้ย งูสิงดงครับ ขออนุญาตครับ เมื่อยครับ แล่นเลย พุ่นครับ ไต่ง่วงๆ ครับ มันก็เมื่อยของมันเลยครับ เฮ้ย พุ่นพี่น้อง วันละงวนอยู่เห็นบ่ครับ พุ่นครับ มันเมื่อยของมันเลยครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ วันละงวนแล้ว คลิปนี้ไปซะก่อนครับพี่น้อง เมื่อยเศร้างามๆ แล้วครับ พ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ผมวินัย สมนึก กล่าวคำว่าโชคดีครับผม